呃呃，我今天出的是三日月，三三日月刀剑三日月，对，很高兴看到大家。Nice to meet you. Hello, thank you, thank you.
เอาละครับผมคุณคิงจากทางไต้หวันครับล่ามครับผม
เขาบอกผมชื่อคิงนะคะแล้วก็คอสเป็นปู่
เขาเป็นคุณเขาเป็นปู่อ่า
เขาเป็นปู่นะครับผมจากชาวไทยมวยดาวน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วอ่ะ
อ่า ค่ะ
ต่อเนื่องเลยดีกว่า กับทางคุณอานาโกะซังครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ น่ารักมาก สวัสดีค่ะ
然后呃，乌米， <laughs> 那个铁海，呃，my name my name is Nanako.
จ้ะ
I I I am cos Umi.
น่ารักอะพยายามออกเสียงนะ คือคุณอานาโกะครับเขาเป็นอูมินั่นเองนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็อีกสองคนครับคุณปอจือและคุณฮานะครับผม
special ของเรานะ
おはようございます。私はフレです。
ครับผม
私は深夜。
เป็นเล่นกับชินยะนั่นเองครับกับโอลินสลามนะฮะ ถามคำถามต่อไปกันดีกว่าครับผมแนะนำตัวกันไปแล้วแน่นอนว่าหลายท่านเนี่ยบางคนเคยมาไทยแล้วบางคนเคยยังไม่มาสอบถามกันนิดนึงครับว่าประทับใจอะไรในประเทศไทยกันบ้างครับผม
อาหารต้องมาแน่นอน
เริ่มจากใครดี มีไมค์อยู่แล้ว
มีมาอยู่แล้ว เริ่มต้นที่
อ่ะคราวนี้ก่อนละกันให้คุณคิงก่อนครับ
คิงก่อนแล้วกันนะคะ
呃，I like uh, two two N 呃 two 四 N，
ทุเรียน
呃 two ทุเรียนทุเรียน 呃，very very nice. I I like this. Thank you. Thank you very much.
มีใครซื้อทุเรียนมาบ้างไหมฮะ คือเอาเนื้อทุเรียนให้เขาแล้วเอาเปลือกมาให้ผมได้
รอบหน้านะคะ ดิฉันคิดว่ารอบหน้าต้องมาเป็นลูกแน่นอน
นะ
เออ
แอบ
Oh, <laughs> thank you, thank you.
อ่ะโอเคค่ะ
แอบแอบ spoil หลังไมค์นิดนึงครับก่อนหน้านี้เราถามคำถามนี้ในหลังบ้านเราถามเขาว่าเขาชอบอะไรไทยเขาบอกว่าเขาชอบพัดพรมมากครับผม คือเขาจะพูดว่าพระพรหม
พระพรหม
เออแต่พูดไม่ชัดบอกว่าชอบพระพรหม
อ่าแต่ว่าแก พรหมพรหม
อยากจะพาไปพัดพรหมเลยทีเดียว
พระพรหม
อ่าครับผมต่อด้วยครับคุณนานาโกะครับ
อ่ะโอเคค่ะ
我喜欢就想去逛嗯、泰国的夜市，然后想坐船。
เขาบอกว่าอยากไปตลาดรถไฟแล้วก็อยากไปนั่งเรือปะ
อยากไปนั่งเรือ
เดี๋ยวพาไป
โอ้ เรามีไนท์โบ๊ทสวยๆอยู่อยู่ด้วย พูดถึงเรือครับเราพาไปอ่าวเจ้าพระยาปรินเซสนั่งเรือทานอาหารอร่อยอร่อยพาไปกับผมได้นะ
เดี๋ยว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 
มาคุณฮานะโกจิครับ คนนี้เคยมาไทยแล้วด้วย
ค่ะ
ปรึกษากันด้วยนะฮะ
เก็บ moment นี้ไว้
ตัวเองชอบอะไร ตัวเอ
เก็บ moment นี้ไว้
呃，马马杀鸡。
massage ไปนวดนวด
ให้ใครนวดครับ
อันแน่
Because uh, in May, Alpha Thailand, we don't have time to do to try massage. So this time we won't <laughs> try because other guests uh, to- told us Thailand's massage is so great. <laughs>
เขาบอกว่าเขาที่แล้วพอไปอามาอาฟ้าไม่ได้ไปนวดแล้วเขานี้แล้วก็มี guest ผู้เงินบอกให้เขาว่าคนไทยอ่ะนวดเก่งมากอยากมาชวนเอ่ออยากมาลงมาเลย
อ๋อแปลไทยเป็นไทยอีกรอบนะฮะเขาบอกว่ามีเพื่อนบอกว่าคนไทยนวดเก่งมากเลยอยากมาลองนวดในประเทศไทย
จริงๆแล้วอ่ะอยากจะมาเรียนนวดกับคนไทยเพื่อเอาไปนวด
กันเอง
ก็บอก
งั้นใครใครนวดใครโดนนวดครับเนี่ย
แหม่
น่าจะสลับกันใครอยู่บนใครอยู่ล่างครับ
เดี๋ยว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 
ถือว่าเวลานวดคนนอนนวด
อ่า
ถามต่อไปนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นคำถามจากทางแฟนเพจที่สามารถถามได้ถามหลังไมค์แล้วเนี่ย
ค่ะ
คุณฮานะคุณเปาจือครับ ครั้งแรกที่เจออ่ะคุณเปาจือก่อน ครั้งแรกที่เจอคุณฮานะรู้สึกไงครับ ครั้งแรกที่สบตากันและกลายเป็น
ฉันฟังครั้งฟังฟังคำว่าครั้งแรกขึ้นมานี่สะดุ้งเลยนึกว่าโอเคโอเคครั้งแรกที่เจอ
เกมที่ฟังหรือเปล่า
Uh, the first time I meet Hannah, find he's so handsome. <laughs> Of course, right? Of course. Because uh, that time we meet in the fast food re- restaurant, and uh, he come with a lot of friends. With a lot of friends.
นางนางเขิน
<laughs> Mm, but she's oh he he sorry. Forgive me, forgive me. <laughs> But he is the most handsome people. Mm.
ฟินเลยใช่หน่อยนะ
ฉัน รู้สึกร้อนแทนเออ
รู้สึกร้อนแทน แล้วฮานะซังครับ เวลาเจอคุณเปาจือครั้งแรกรู้สึกไงครับ
Can I speak Chinese? 呃，哎， <clears throat> 我第一次见到包子的时候，那时候包子是在一个 anime event，呃，然后他那时候他 cos 镜音恋，他当时 cos 的是镜音恋，然后我当时就觉得远远的看到他，然后觉得他长得很帅，但是不敢勾搭，然后某天在微博上勾搭，五年前在微博上勾搭的，然后就是那时候觉得他长得很好看，然后但是他并没有看到我。 <laughs> 就这样。
อ่าฮันน่าบ บอกว่าครั้งแรกเจอเปาจือนะคะมันอยู่ที่อันอีเวนท์ที่จริงนะคะ
อืม
แล้วก็เจอครั้งแรกก็รู้สึกว่าฮานะเออเปาจือหล่อมากแต่
แน่
แต่ฮานะมันไม่กล้าไปคุยกันเขากลัวมันเกรงใจแล้วก็ก็มีหนึ่งครั้งก็เจอที่เอ่อเวโบที่เป็น Twitter ที่จริงอะค่ะแล้วก็ก็เพิ่งกล้าไปถามแล้วเพิ่งเป็นเพื่อนกัน ตอนที่ห้าปีที่แล้ว
อื
ห้าปีที่แล้ว
ม ก็คือเท่ากับว่าได้คุยกันครั้งแรกเนี่ยผ่านเอ่อ Twitter ของจีน
ทวิตเตอร์ อ๋อแล้วเป็นแฟนกันนานยังครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอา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 อาจจะลุกล้ำจนเกินไป
ไม่ต้องถาม ตอนนี้ครับผมเวลาล่วงเลยมาสักพักหนึ่งแล้วคำถามสุดท้ายแล้วกันอยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆชาวไทยบ้างไหมครับผมขอให้คุณทีก่อนแล้วกัน
ค่ะ มีอะไรจะฝากถึงแฟนๆบ้าง
อ่าขออนุญาตครับ
เอาคุณคิงก่อนค่ะ
那有什么？
What do you want to say with Thai flag?
呃， <laughs> so
มี
นาง
sorry。
โพยนะครับมีโพย
มีเตรียมมานางมีเตรียมโพยมา
呃，ผมรักทุกคนเอ่อขอบคุณคน哎是吧？
ขอบคุณ
ขอบคุณขอบคุณคำ
อ่า
อ่าผมรักทุกคนขอบคุณครับนะครับผมขอบคุณครับเนี่ยอ่ะให้ทางคุณงานก่อนหน่อยละกันครับผม
ยินดีได้เจอทุกคนเอ่อหนูนะทุกคน
คือนานาโกะเป็นคนที่จะพูดผิดหรือจะพูดอะไรยังไง
ก็น่ารักเนาะ
น่ารักที่สุดเลยอ่ะเออน่ารักมากเออ
น่ารักครับ อ่ะสุดท้ายครับฮานะกอสื่อสาร
Uh,
เดี๋ยวนะเดี๋ยว นะ
Okay, okay. Hana say Ponakon.
ไหนๆก็ไหนๆแล้วประกบกันได้ไหมครับ
นางก็เขินนะเนี่ยนางเขินแล้วอ่ะ
ตอนแรกอยากจะให้กอดกันบนเวทีด้วยแต่เกรงใจนะ
อย่าเลยมันจะกลายเป็นพรีเวดดิ้งนะเออ
โอเค และตอนนี้ครับเราก็ทำความรู้จักกับเขากันไปแล้วแน่นอนว่าเรายังมีรอบ
ค่ะ
meeting แบบนี้อีกตอนบ่ายสามโมง
ค่ะ
รอบเช้านี้หลายๆท่านอาจจะมีการสอบมาไม่ทันบอกเพื่อนได้นะครับว่ายังมีอีกรอบหนึ่งตอนบ่ายสามโมงเพราะฉะนั้นห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ
อืม ค่ะ
และตอนนี้ครับน่าจะได้เวลาให้ทุกท่านครับมาถ่ายรูปพร้อม
อย่าเพิ่งเดี๋ยวถ่ายรูปกันก่อนอ่า
อ่าโอเคถ่ายรูปกันก่อน
ถ่ายรูปกันก่อนนะคะ
กับพวกเรากันก่อนครับผม
อ่า
อ่า
เตรียมพร้อมใครที่ใครที่อยู่ด้านหลังนะคะชูมือขึ้นมาค่ะเอามือที่เป็นสัญลักษณ์ของตัวเองนะคะจะได้เห็น
เป็นส่วนหนึ่งของภาพความประทับใจแบบนี้กันไว้ฮะ
เราเราต้องนั่งด้วยหรือเปล่า
ผมบังใครหรือเปล่าครับผมจะบัง
มาเร็วอ่ะชีสอีกทีหนึ่ง